โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับ Let's Play ตอนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ จากตอนที่แล้วที่เราได้ไป ขุดเหมืองเตรียมแบนไมนิ่งกัน เช็ดเต็ม ช่างแม่ง ไว้ก่อน เดี๋ยวขึ้นมาค่อยทำแมวเผาก่อน อุ้ย มืด ทำไมมันสีเงินวะ ก่อนเราเช้าเราเช้า เฮ้ย ไปไฟมอนดีกว่า ไฟมอน ไฟมอน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ลืมสวัสดีกัน ตอนต้นรายการ รู้สึกมีเขียว เขียวอยู่ไหน เขียว การปักไฟข้างนอกนี่มันช่างเปลืองทอจริงๆ เฮ้ย ปักไป ให้บ้านสว่าง ตามที่เคยมีคนพูดว่า ปักวันละนิดจิตแจ่มใส แถวนี้หมูเยอะเกินไปว่ะ กรงแกะไม่มีสักตัว โอ้ย เป็นรูแห่งความผิดพลาด ที่ห้ามมันระเบิดไม่ได้ แปะก่อน มีอะไรนะ แล้วตะกี้เนี่ย creeper แม่งหันหลังอยู่ แล้วแม่งระเบิดได้ไงวะ แบบ อะไรไม่รู้ หันหลังอยู่มึงยังระเบิดได้อีก ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย ปล่อยมันปล่อยมัน เราแค่ต้องการแกะเอง แค่ต้องการแกะเอง อุ้ยน้องเขียว น้องเขียว เขียวอย่าพึ่งสิจ้า เฮ้ย เฮ้ย particle เก particle เก เว้ย ได้ด้วย เว้ย เว้ย ไอจิ๋ว ไอจิ๋ว โอ้ย โดนยิงด่า โอ้ย อย่าเพิ่งยิงกู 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 อยากจะไฟไอ้ตั้น มีตัวจะไฟอีกไหม creeper เหรอ มาไอเบไอเบไอเบเบ โอ้ย อ้าว ซอมบี้ reinforcement นึกถึง นี่เลย Far Cry สี่ ที่มันจะมีหลอดอะไรประมาณตรงนี้ เป็นซอมบี้ reinforcement เฮ้ย อย่าทำอะไรเราเลย เราแค่มาหาขนแกะเฉยๆ จริงๆนะ เรามาหาขนแกะ อีเวน โอเค ไปต่อ เราเจอขนแกะ เจอดันเจียน พอไอ้น้องเคียว โอ้ย ทำไมมึงติด speed กันได้วะเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทำไมพวกมึงติด speed ได้เพื่อ Stealth Kill โอ้ย ไม่ stealth ละ บอก biome นะ มีแกะเยอะเออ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  มีแต่หมูอะ ดูดิจะจะเอากลับบ้านได้ด้วยเปล่า เฮ้ยค่าเฮ้ยไอเบเก เอ็น พี ซี โดนตุ๋ย อ่ามีสองตัวละขออีกตัวหนึ่งอ่าเฮ้ยเหลือกระดูกอีกหนึ่งอันเอาอีกตัวได้ไหม เฮ้ยตามมาตามมาตามมา เฮ้ยปลอกคอพวกมึงสีอะไรอะ สีส้มมันเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาดอกไม้ให้ ตามมาตามมา อ่ะน้อย โอเค มาน้อง หมาน้อยไม่วาร์ปมานะ ถ้าหมาน้อยไม่วาร์ปนะ เราก็ไม่รู้จะหาพวกนายยังไงดีหมาน้อย ด็อกช่วยหน่อย มา เกียวตันโดนไล่ มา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 เติม healing กันหน่อยเติมฮิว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  อ้าว เมียว เฮ้ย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 กูจะติดกูจะติดบูธให้มึง ไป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  นั่นไงเป้าหมายเรา target ฮึช ที่เหลือของมึง ดีมาก โอเคพวกเราเริ่มภารกิจหาแกะกันต่อ หาแกะ ไหนดูดิผลงานพวกแกดีเลยเนี่ย อ๋อ นั่นไงนั่นไง target พวกเรา ตุยมัน มึงด้วย เออมึงด้วย แป๊บคนแกะกูสามารถเค เฮ้ยกูขอเจียน ไม่เอากูเก็บมึงไว้ หมู เซฮัลโหลกับหมาหน่อยสิอลาดินอลาดิน แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวถ่ายไปเป็น เป็นหน้าปกคลิปหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้วิวไม่สวย ต้องตัวนี้ โอเค ได้ละ อาหาร เดิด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 เนี่ยละ Another target แต่ไม่เอาเอาหมู สับข้อหมู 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 ฮัลโหลนายสบายดีไหม สบายดี บ๊ายบาย เจ๋ง หมาแม่งกัดได้ทุกอย่าง มันตัวอะไรอ่ะนั่นหมูนี่นะ หมู ดีมากหมาน้อย หมู โอเคตามมา เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ ชื่อว่า ชื่ออะไรดีช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปตั้ง นั่นไง target ตูดหมูสองตัว เฮ้ยตูดหมู แดกดิเฮ้ย นี่ อีกตัวหนึ่งก่อนกลับบ้าน จิ๋วเจ็ดแจ๋วนะครับ โอเคมาน้อยไปกลับบ้าน จอมแจมจอมแจมจอมแจมไม่ใช่ละ ไปไปได้เวลากลับบ้านแล้วเที่ยงแล้ว ลากไก่กลับบ้านด้วยดีกว่า มาไก่น้อยกลับบ้านกัน ทำไมกูต้องให้ดันตูดของมึงไปด้วยวะเนี่ยไอ้ไก่แว่น หรือว่าม็อบสมัยใหม่เขาเขาไม่ว่ายน้ำวะ ซีซั่นที่แล้วก็เป็นเหมือนกันวัวไม่ว่ายน้ำ ไก่ไม่ว่ายน้ำ หมาวาร์ปได้ ตึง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  โอ้ย เนี่ยเอาหมามาด้วย ความจริงไม่ได้เอามาหรอกไปเจอมาเออไปเจอ ไปเจอหมามานี่มันดีจริงๆระหว่างทางนี่ก็หาของกินได้โดยไม่ต้องใช้ดาบ ที่เหลือคือเราก็ล่ออาหารของเราจริงๆกลับบ้าน เออ ตามมาตามมา ก็คลิปนี้น่าจะเป็นเพลง Never Be Alone นะครับ หลักมาเร็วๆ ตังมา ตามมาเสีย ตามมาตามมาตามมา ทางไหนต่อดี ไก่ครบสามตัว ยังอยู่ยังอยู่ยังยังได้อยู่ ตามมาไก่เข้าช่องแคบ แป๊บมองไม่เห็น โอ้ยติด ขอให้หาอีกนิดนึงเถอะ แป๊บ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 หายหนึ่งตัวแล้วนะ ตาม เฮ้ย ตามมาสิไก่ อีกนิดเดียวก็ถึงบ้านกูแล้ว โอ้ย ขยันพ่นไข่ออกจากตูดจังเลย น่าถึงบ้านเราสักที กูให้ไก่อยู่ กูไม่ได้ให้หมาอยู่ ไปเลย โอเค หมาตามมา ไอ้ ไอ้ ไอ้จิ๋วอะ เออ เออ มึงไม่จิ๋วแล้วเหรอ ตามมา ตามมา เข้าบ้านนั้น เข้าบ้าน อ่ะ กูรู้ว่ามึงอยากได้ปลอกคอสีนี้กัน สีชมพู อ่ะ มึงเอาไป มึงเอาไปด้วย แล้วมึงตัวเดียว มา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 มึงจะได้ปิดคลิปกัน เอา แล้วมึงชมพูแล้ว มึงก็ชมพูแล้ว หายไปไหนหมดวะ ตามมา เข้าบ้าน เข้าบ้าน ก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกัน เราก็ได้เจอหมามาเร็ว เฮ้ย ตัวหนึ่งเข้า ตัวหนึ่งออก เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ